สวัสดีครับ หัวข้อวันนี้เป็นเรื่อง อย่าใช้การคิดบวกกับอบายมุข ในม่านมายาเนี่ยมันจะมีสภาวะที่เรียกว่าขั้วตรงข้ามหรือว่าทวิภาวะครับความดีความเลวนะความถูกความผิดนะครับ อบายมุขก็เป็น พลังงานหนึ่งนะครับก็ดำรงอยู่ในม่านมายานี้เหมือนกัน ตัวความหมายของเขาเองเนี่ยอบายมุข มันเป็นลักษณะของทางแห่งความเสื่อม ก็คือมันเป็นเส้นทางที่เมื่อเราแตะเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะนำไปสู่ความสูญสลายนะครับ แล้วก็เป็นความสูญสลายที่มัน ให้ผลค่อนข้างเร็ว ถ้าเปรียบเทียบกับการเสื่อมสลายในลักษณะของการทำลายโดยธรรมชาตินะครับมันมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหรือการสร้างการรักษาการทำลายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการทำลายหรือว่าการเสื่อมถอยเนี่ย โดยปกติมันก็จะ มีรูปแบบของมันซึ่งค่อนข้างจะลงแบบช้าๆแต่ว่าการเสื่อมสลายจากอบายมุขเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการที่ดิ่งลงมาเลยนะครับคล้ายๆคล้ายๆตกเหว นะฮะแบบนี้ก็ได้นะครับหรือเหมือนความเจิดจ้าของพลุนะครับ ของดอกไม้ไฟที่มันระเบิดนะแล้วมันก็จะพอหมดเชื้อปุ๊บมันก็จะดับหายไปเลย คล้ายๆแบบนั้น ตัวความคิดบวกเนี่ยนะครับความคิดเชิงบวกเนี่ย เป็นส่วนของจิตใจนะครับอย่างที่บอกว่ามนุษย์เนี่ยมีสามส่วนนะครับก็คือร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ ร่างกายเนี่ยมันต้องขับเคลื่อนนะครับมันต้องมี สารอาหารมันต้องมีการใช้ชีวิตนะครับมันไม่สามารถจะอยู่เฉยๆโดยไม่ทำอะไรได้นะครับ ทีนี้จิตใจเนี่ยมันเป็น ตัวรู้ตัวคิดถูกไหมเมื่อเราเอาตัวรู้ตัวคิดเนี่ยเข้ามาจัดการเพื่อจะขับเคลื่อนร่างกายนะครับ ในกระบวนการของสังคมเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าโลกภายนอกที่เราต้องไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยมันก็จะเหมือน มี ลักษณะของความดีที่เป็นสีขาวนะครับความชั่วที่เป็นสีดำนะครับแล้วก็สีกลางๆที่มันเลอะๆหน่อยก็คือสีเทาๆนะครับ ในรูปแบบของผลประโยชน์หรือผลตอบแทนเนี่ย การเข้าหาสีเทาหรือสีดำเนี่ยมันจะได้ ผลตอบแทนที่เร็วนะครับได้รับการตอบสนองที่ทันอกทันใจ แม้ว่ามันจะตามมาด้วยข้อต่อรองหรือว่า ข้อสัญญาที่เราจะต้องคืนเขาในภายหลังเนี่ย มันก็เป็นอนาคตนะครับ เมื่อเรา เลือกนะครับ เลือกที่บอกว่าอนาคตมันดีแน่ๆก็คือการใช้ความหวังหรือว่าความคิดเชิงบวกนะครับ แต่ว่าเมื่อเราไปแตะอยู่กับ อบายมุขนะครับหรือว่าคนพาลเนี่ย นะครับมันจะเป็นกลุ่มเดียวกันก็คือพลังงานลบ เมื่อเราไปแตะอยู่กับพลังงานลบเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือว่า เราจะดึงตัวเองลงไปอยู่กับ คลื่นสมองเบต้านะครับ เรากำลังลด เหตุและผลของความเป็นจริงลงนะครับแอลฟาเนี่ยมันเป็นเหตุผลปกติ นะเหตุผลปกติที่คนใช้ชีวิตกันไปนะครับสังคมมันอยู่ได้เนี่ยก็เพราะว่าแอลฟานะครับ ส่วนเบต้าเนี่ยมันเป็นอะไรซึ่ง มีอยู่ก่อนแล้วก่อนที่มันจะเป็นชุมชนใหญ่ก่อนที่จะเป็นอารยธรรมมันก็เป็น เผ่าเล็กเผ่าน้อยนะครับอยู่ตามป่าตามเขา ทุกวันมีความหวังนะครับ เผ่าลักษณะนี้นะเราจะดูในอดีตกาลทุกวันก็มีความหวังก็คือออกไปหาอาหาร ออกไปล่าสัตว์ออกไปขุด อะไรนะขุดเผือกขุดมันหา ทั้งหาของป่าอย่างนี้นะหาของป่าหรือว่าล่าสัตว์ซึ่งมันจะเจอตอนไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ก็ต้องออกมาทุกวันเพราะว่ามันไม่สามารถเก็บได้นะครับ คือเก็บได้ก็ไม่พอ เก็บในลักษณะที่ เรียกว่าอะไร ความสามารถในการล่าแล้วก็กลุ่มของชุมชนหรือจำนวนสมาชิก ในสังคมตรงนั้นนะมันเล็กนะครับงั้นอาหารที่ได้มาเนี่ยมันก็ ทำได้เพียงแค่ประทังชีวิตเป็นหลักเท่านั้นเองนะครับยังไม่ได้ก้าวหน้าไปถึงการที่ จะมีการเพาะปลูกจะมีการเลี้ยงสัตว์ที่มันใหญ่ขึ้นนะแล้วก็มี ลักษณะของการสะสมความมั่งคั่งนะก็ใช้คำแบบนี้นะครับว่ามันจะสร้างความมั่นคง สร้างความมั่นคงทางด้าน ร่างกาย ว่า มีอาหารเพียงพอมีเสบียงเพียงพอนะครับมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงแข็งแรงนะครับหลบฝนหลบแดดได้นะครับ คือสมองเบต้ามันมีอยู่แล้วนะครับทีนี้พอเรา ให้ความสนใจกับอบายมุขนะครับอบายมุขในตัวมันเองมันก็ มีความเพลินอยู่ในนั้นนะครับเรียกว่ามีความสนุกสนาน แล้วก็ให้ความสบายใจแบบความหลง แบบความหลงไหลนะครับ มันจะเป็นความสบายใจแบบฟุ้งๆลอยๆนะครับ เมื่ออยู่ตรงนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า เราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับเรื่องนี้ทำให้ สมองเนี่ยมันไม่ได้ สมองมันไม่ได้ใช้งานในอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือเราปล่อยให้เบต้าเขาครอบงำชีวิต ครับ เมื่อเราอยู่กับตัว ความรู้สึกในเชิงสัญชาตญาณมากๆเนี่ยการใช้เหตุใช้ผลมันลดลง การ พัฒนาตัวเอง การวางแผนระยะยาวที่มันควรจะมีมันก็หายไปนะครับการสะสมความมั่งคั่งต่างๆมันก็หายไป มันกลับไปอยู่ในลักษณะของชีวิตวันต่อวัน นะวันต่อวันแล้วก็มีความหวังกับผลลัพธ์ที่มันจะได้ในอนาคตนะครับ กลับมาเรื่องของ การสร้างการรักษาการทำลายนะครับสภาวะการเปลี่ยนผ่านเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้น ทุกครั้ง ทันทีทันใดนะครับมันใช้เวลาสะสมตัวนะครับ มันไม่ใช่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเหมือนเปิดไฟปิดไฟเปิดไฟปิดไฟอย่างนั้น สมองมันรับไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่ได้เกิดการเรียนรู้อะไรเลยนะ การสลับไปสลับมาแบบนั้นไม่ได้ช่วยอะไร มันจะต้องมีระยะเวลาสะสมตัวนะครับ สะสมตัวเพื่อให้เกิดการเรียนรู้นะครับ ให้มีเวลาแก้ไขให้มีเวลาที่จะ จัดการเพราะว่าสิ่งที่มันอยู่ในม่านมายาเนี่ยมันไม่ใช่มี แค่ร่างกายนะครับการสลับไปสลับมาเนี่ยมันเป็นผลที่มันเกิดของมันอยู่แล้ว แต่ว่าจิตใจกับจิตวิญญาณที่เราอยู่ร่วมกันตรงเนี้ย มันเป็นพื้นที่ของการมีประสบการณ์และประสบการณ์ที่เห็นจากด้านนอกจะสะท้อนเข้ามาสู่ ความเข้าใจที่อยู่ด้านในนะครับ การเปลี่ยนผ่านของสรรพสิ่งเนี่ย มันจะทำให้เห็นถึงความ ไม่จีรังความที่มันยึดเหนี่ยวไม่ได้นะครับสุดท้ายเลยเนี่ย มันจะไปเข้าใจถึงความที่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วน ไม่ใช่อัตตานะเป็นอนัตตาแต่ว่าการเข้าถึงตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เข้าถึงด้วย เหตุผล ไม่ได้เข้าถึงด้วยคลื่นสมองเบต้าซึ่งกลายเป็นการไร้เหตุผลแบบสัญชาตญาณ มันมองอะไรสั้นๆง่ายๆเหมือนกับว่า ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงยึดถือไม่ได้ก็ไม่ต้องสนใจนะครับมีความสุขอยู่แค่วันนี้นะครับใช้ชีวิตอยู่แค่วันนี้พรุ่งนี้จะเป็นยังไงก็ค่อยไปว่ากัน มันเคยเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดขึ้นได้เสมอ ในบางกลุ่มคนหรือว่าในบางพื้นที่นะครับ เพราะว่า อย่าลืมว่าเมื่อเรา เกิดมาแล้วนะครับ มันมีกฎของเหตุและผลหรือว่ากฎของการกระทำหรือว่ากฎแห่งกรรมนะครับการกระทำเนี่ยมันมีผลตามมา เมื่อเราเลือกที่จะไม่วางแผนนะครับไม่วางแผนไม่เตรียมการไม่อะไรเลยนะครับปล่อยตัวเองไปตามยถากรรมเนี่ยผลที่เกิดขึ้นกับตัวเองก็คือ เราควบคุมอะไรไม่ได้นะครับมันก็จะโดนพัดพาไปตามสถานการณ์ แล้วเมื่อโดนพัดพาไปตามสถานการณ์เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิตใจก็คือความชอบกับไม่ชอบ สถานการณ์ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นความไม่ชอบ ครับ ความไม่ชอบมันทำให้เกิดการต่อต้านแล้วก็ การดิ้นรนซึ่งจะเรียกอีกแง่หนึ่งก็ได้เรียกว่าความทุกข์ก็ได้นะครับ ในความทุกข์ของการดิ้นรนนั้นน่ะมันไม่ได้จบ จบแค่ครั้งเดียวนะครับเราก็หนีจากสถานการณ์ที่1ไปหาสถานการณ์ที่2นะครับหนีจากสถานการณ์ที่2ไปหาสถานการณ์ที่3นะครับคล้ายๆนิทานอีสปเรื่องกบเลือกนายนะอยู่เฉยๆว่างๆนะครับ ไม่มีอะไรก็รู้สึกว่ามันควรจะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ก็ขอท่อนไม้มาท่อนไม้มันก็ดูเฉยชาเกินไป นะ ก็เปลี่ยนจากท่อนไม้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสุดท้ายได้นกกระยางมานะเป็นผู้ปกครองนกกระยางก็ไล่กิน กบทั้งหมดไปก็คือจบไปแบบนั้น สติปัญญาของเราหรือว่าความสามารถในการรับรู้ของเราเนี่ยมันผ่านความทรงจำนะครับโดยหลักๆเนี่ยมันจะผ่านการเรียนรู้จากสังคม ถ้าเราใช้บรรทัดฐานของ แอลฟานะครับในการตัดสินเนี่ย คำว่าอบายมุขเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ ของสังคมนะครับจากอดีต มีการเรียนรู้ถึงเรื่องราวพวกนี้ว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าทำลงไปแล้วมันไม่ให้ผลดีในบั้นปลายนะครับ มันมีอยู่นะครับเพราะว่ามันสร้าง อะไร สร้างความสนใจนะครับสร้าง ความสนใจสร้างสถานการณ์ให้ผู้คนจำนวนหนึ่งเนี่ยมารวมตัวได้นะครับจะด้วยผล บางสิ่งบางอย่างเพราะว่า อย่าลืมว่า สังคมเนี่ยมันต้องมีการปกครองนะครับ ในการปกครองเนี่ยมันไม่สามารถจะปกครองด้วยหลักของจิตวิญญาณได้ทั้งหมดนะครับมันต้องมีกายภาพมันต้องมี บทลงโทษมันต้องมีการจูงใจมันต้องมีอะไรหลายอย่าง การที่ผู้คนนะครับ หลงระเริงอยู่กับสิ่งผิดนะ มันหนึ่งก็คือว่าทำให้เขาเนี่ยอยู่กับเรื่องพวกนั้นแล้วก็ไม่มีเวลาคิด ในลักษณะของการ ต่อต้าน การปกครองก็แบบหนึ่งนะครับ เรียกว่าลุ่มหลงมัวเมาอยู่กับตัวเองลุ่มหลงมัวเมาอยู่กับ ความเพ้อฝันนะครับ ขณะเดียวกันโดยส่วนใหญ่เนี่ย พวกอบายมุขทั้งหลายเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายของรัฐนะครับก็หมายความว่า ระหว่างที่คุณใช้เวลาอยู่กับเรื่องพวกนี้ คุณก็ มีภาพหรือว่ามีสถานการณ์ที่ถ้าคุณโดน รัฐเล่นงานจากข้อกฎหมายเล็กๆน้อยๆพวกนี้คุณก็จะต้องเสียเวลา ไปแก้ข้อกล่าวหาหรือว่าเสียค่าปรับอะไรก็ว่าไปแต่ว่ามันทำให้ในแง่หนึ่งเนี่ย รัฐก็สามารถควบคุมคนจำนวนหนึ่งด้วยข้อหาเล็กๆน้อยๆได้นะครับ ส่วนการที่ห้าม ไปเลยนะอย่างอเมริกาเนี่ยเคยมียุคหนึ่งก็คือห้ามขายเหล้านะครับ การห้ามอย่างเด็ดขาดเนี่ยหมายว่ามันต้องบังคับใช้ อย่างเต็มที่แล้วขนาดของเมืองเนี่ยมันใหญ่เกินไป พอเมืองมันใหญ่เกินไปสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือการกระทำผิดกฎหมายเพราะว่าคุณควบคุมหรือบังคับใช้กฎหมายไม่ได้ ก็กลายเป็นผลประโยชน์จากผลประโยชน์นั้นวนกลับเข้ามาสู่การแก้กฎหมายอีก มันสนับสนุนกันไปสนับสนุนกันมาแล้วในผลประโยชน์ที่เป็นอบายมุขเนี่ยก็มักจะใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา บทของวันนี้นะครับหรือหัวข้อของวันนี้ที่บอกว่าการคิดบวกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่า ในภายใต้ ม่านมายาที่มีทวิภาวะเนี่ยชอบกับไม่ชอบเนี่ย สิ่งทั้งหลายที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นสถานการณ์นะครับสถานการณ์เนี่ย มักจะเป็นเรื่องที่เราไม่พอใจถึงสร้างอารมณ์ให้เรานะครับแล้วเราก็มักจะตอบโต้กับสถานการณ์นั้นไม่ว่าจะ หลีกหนีหรือว่าต่อสู้หรือว่า เผชิญหน้านะครับคือความโกรธที่มันมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะ สู้ไปเลยนะครับอาจจะสู้กับสถานการณ์นั้นไปเลยแต่ว่ามันก็ยังเป็นอารมณ์อยู่นะครับคือมันมีความกระเพื่อมในใจต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นชอบใจไม่ชอบใจอยู่นี้ประจำนะครับทีนี้เราพูดถึงในแง่ของสถานการณ์ที่มันบีบคั้นแล้วเรา ไม่มีข้อมูลมากพอในการที่จะจัดการมันจะเป็นอารมณ์ที่กดทับนะครับ การคิดบวกต่อสถานการณ์ลบเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราก็ต้องรอข้อมูลที่มากขึ้นรอการประเมินที่มากขึ้นรอผลลัพธ์จากด้านต่างๆมาเพื่อจะแก้ไขมัน นะครับเราไม่ได้หลีกหนี ขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้ต่อสู้นะครับเรายังไม่ได้ชนทั้งหมดกับสถานการณ์ที่เข้ามา เอา เปรียบง่ายๆนะสมมติว่าเราขับรถอยู่นะ เราเข้าใจดีว่าในถนนที่มีการจราจรอยู่เนี่ยมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา งั้นความที่มันจะเกิด รถติดนะเราแค่เราพูดเป็นผู้ได้รับผลกระทบคือเราไม่ได้เป็นผู้ที่ร่วมในเหตุการณ์ที่ว่า แท่งปูนหล่นใส่หรือว่ารถเขาชนกันแล้วมาชนท้ายเราอย่างนี้นะ เราเป็นผู้ร่วมเหตุการณ์อยู่บนถนนว่ารถมันติดนะครับ ในรถติดเนี่ยสุดท้ายเราก็ต้องเลือกตัดสินใจว่าจะขับอย่างนี้ไปเรื่อยๆหรือว่าจะแวะข้างทางก่อน แวะปั๊มน้ำมันหรือแวะร้านอาหารอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เสมอ นะครับ เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยน ความ สถานการณ์ตรงนั้นได้ทันทีทันใดนะครับถ้ามันเป็นอุบัติเหตุรถชน นะฮะหรือมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องใช้เวลา จัดการหรือว่าเคลียร์ไอ้สิ่งกีดขวางบนถนนเนี่ยมันก็ใช้เวลาก็เป็นชั่วโมงนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราก็คือว่าถ้าเราเลือกที่จะรอก็ต้องอดทน แล้วแต่ความอดทนนั้นก็ไม่ควรจะสร้าง อะไรสร้างความคิดเชิงลบนะ ถนนมันเยอะก็เพราะว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของรถที่ออกมาบนถนนด้วยนะครับ เรา ต้องยอมรับความเสี่ยงตรงนี้ก่อนว่าเราเข้าไปใช้พื้นที่กับเขานะครับ หรืออะไรที่มันมากกว่านั้นเช่นตอนนี้มันก็จะเป็นเรื่องของสารพิษใช่ไหมล่าสุดก็จะเป็นเรื่องของแคดเมียม ว่ามันมีปัญหาเรื่องของการจัดการหลายๆเรื่องในประเทศนี้นะครับหรือถ้าพูดจริงๆก็คือในโลกนี้มันมีการทิ้งสารพิษลงไปในทะเล นะมันมีสารพิษที่ทิ้งลงไปในพื้นที่ป่าเขา อยู่เป็นปกตินะครับซึ่งมันมาจากอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมก็มาจากทุนนิยมนะครับแล้วทุนนิยมก็จะพูดถึงกำไรสูงสุด เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นกำไรสูงสุดเนี่ยมันก็หมายความว่าการจัดการอะไรที่มันถูกที่สุดเนี่ย มันก็จะเลือกวิธีนั้นเพื่อให้ได้กำไรสูงสุด มันเป็นธรรมชาติของความโลภนะครับ ส่วน การบังคับความโลภ มันไม่สามารถทำได้นะมันก็จะเป็นลักษณะของการจัดการสังคมที่ต้องบังคับด้วยกฎหมาย แล้วเมื่อคุณบังคับด้วยกฎหมายเนี่ย มันจะไม่ได้สามารถทำได้ทันทีแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ควบคุมทุกคนได้เท่าเทียมกันจริงๆหรอก แต่ว่ามันก็ช่วยลดผลกระทบในบางคนที่ทำไปแล้วนะครับ ให้มันไม่ลามปามหรือมันไม่ใหญ่โตเกินไปนะครับ ส่วน บริบทที่มันเกี่ยวพันเฉพาะบุคคลต่างหากซึ่งมันจะเป็นตัวเปลี่ยนนะครับ ก็คือในใจเรา นะครับที่มีความคิดต่อสถานการณ์ภายนอก ครับ เมื่อเราสงบนะครับโลกด้านนอกมันจะหวั่นไหวยังไงเนี่ยเราก็ยังใช้ชีวิตต่อไปได้ทุกอย่างมันจะต้อง ดำเนินไปนะครับพายุร้ายไม่ได้อยู่ตลอดกาลนะครับรถติดก็ไม่ได้ติด ทั้งวันทั้งคืนนะครับเรายังมองในแง่ดีเนี่ยเรายังโชคดีกว่าหลายประเทศ เรายังไม่มีแผ่นดินไหวรุนแรงเรามีไหว ต่ำๆอยู่นะครับซึ่งก็ไม่ดีแต่ว่าการจะไม่มีเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เมื่อมีสถานการณ์นะครับเราก็ต้องพิจารณาแล้วก็แก้ไขไป ถ้าหลีกจากอบายมุขไปได้เนี่ย พื้นที่ของสมองเนี่ยมันจะเหลือมากขึ้นนะครับเราจะหลีกหนีการใช้คลื่นสมองเบต้าไปได้เยอะ เมื่อเราไม่ได้อยู่ในเบต้าเนี่ยการอยู่ในอัลฟามันจะเข้ามานะครับเมื่ออัลฟาเข้ามาเนี่ยการร่วมไม้ร่วมมือกับคนอื่นเนี่ยมันจะเป็นไปได้นะครับ มันจะต้องมีการสื่อสารมันต้องมีการวางกฎกันนะครับ มันถึงจะแก้ปัญหาที่มันใหญ่กว่าเราคนเดียวได้ แต่ถ้าทุกคนถอยไปอยู่ที่เบต้าอยู่กับอบายมุขเนี่ยมันไม่สามารถแก้อะไรได้ครับ สังคมมันก็จะเสื่อมลงนะครับแต่ว่า ในความเสื่อมลงมันก็มีคนที่เห็นต่างนะครับมันจะเป็นของมันแบบนี้นะครับมีการขับเคลื่อนไปในทิศทางที่หมุนไปเรื่อยๆนะครับมันไม่ใช่ดีสุดหรือว่าเร็วสุดนะครับ เร็วสุดยากไร้สุดสุดท้ายมันก็เกิดการจลาจลเกิดการต่อต้านนะครับ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปนะครับส่วนดีสุดจริงๆเนี่ยมันไม่เคยไปถึง นะ มันจะดีอยู่ได้ประมาณนึงแล้วมันก็จะเสื่อมเพราะว่า มนุษย์เนี่ยมีอายุขัยจำกัดนะครับการส่งต่อคุณธรรมเนี่ยมันส่งต่อไม่ได้นะครับ มันไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนในการที่จะสร้างเส้นทางแบบนั้น มันมีแค่ศีลธรรมมันมีแค่กฎหมายในการที่เหลือพื้นที่ไว้ในการปฏิบัตินะครับแต่ว่าคุณธรรมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ต้องงอกเงยขึ้นมาจากภายในนะครับเหมือนกับ ถ้ามันมีพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับ ต้นไม้ก็เติบโตได้แต่ว่า กว่าต้นไม้จะเติบโตมันใช้เวลานะครับ สิ่งที่ กลุ่มพวกผมพยายามทำนะครับก็คือ การที่เรา สื่อกับผู้สร้างนะครับ พูดถึงพลังงานต้นกำเนิดนะครับแล้วก็ ข้อมูลที่มันได้รับมาเนี่ยเราก็พยายามถ่ายทอดออกไปนะครับมันต้องใช้เวลาในการฟูมฟักใช้เวลาในการทำความเข้าใจ เพราะว่ามันเป็นงานภายในนะครับมันใช้สมาธิอย่างเดียวเลย เพราะว่าเราไม่สามารถเข้าถึงคลื่นสมองเทต้ากับ เดลต้า ได้ด้วยการคิด ขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่กลุ่มพยายามจะ สื่อกับทุกคนนะครับ อยู่ตลอดเวลาก็คือว่าเราไม่ต้องการให้ใช้เบต้า เราต้องการความมีสตินะครับเราต้องการแอลฟาแต่ในแอลฟาเนี่ยอยากจะให้ลดโทนลงมาเพื่อให้ไปให้ลึกกว่านั้น แต่ถ้าเราลดโทนลงมาแล้วเราถอยกลับไปข้างหลังเนี่ยกลับไปอยู่กับเบต้าอันนี้ไม่เกิดประโยชน์นะครับ มันสร้างความเคยชินที่ไม่ดีนะการอยู่กับเบต้าเนี่ยถือว่า ในเชิงของการฝึกตนในเชิงของจิตวิญญาณเนี่ยการอยู่กับเบต้าเป็นอะไร ที่ถอยหลังไปไกลนะครับ ไม่ มาทาง เทต้าหรือเดลต้าไม่เป็นไรนะครับอยู่กับแอลฟาไว้นะครับเหมือนกับทางตะวันตกเนี่ย ทางตะวันตกเนี่ยกว่าเขาจะมาฝึกสมาธินี่มัน ตั้งนาน หลักๆนี่คือเขาจดจ่ออยู่กับ แอลฟาเป็นหลักนะทุกอย่างมีเหตุผลพิสูจน์ได้ อย่างเดียวเลยนะครับแบบนั้นอย่างเดียวเลยมันก็พาตัวเองให้เจริญขึ้นมาถึงจุดหนึ่ง แต่พอมาถึงจุดหนึ่งของแอลฟาแล้วเนี่ยเหตุผลทั้งหลายแหละมันไม่พอเขาต้องการการจินตนาการเขาต้องการอะไรที่มันลงลึกไปกว่านั้น แต่ว่าพอตะวันตกบอกว่าอะไรก็ตามที่มันเกินเหตุผลออกไปเนี่ย มันดันแตกออกเป็นสองเส้น เส้นหนึ่งก็คือมาทางสมาธิจริงๆเป็นสมาธิที่พุ่งไปสู่ เทต้ากับเดลต้าแต่อีกทางหนึ่งเป็นสมาธิที่ถอยกลับไปโบราณนะครับพุ่งกลับไปที่เบต้านะ มันได้ ความเหนือเหตุผล มันได้ประสบการณ์ แต่ว่า มันจะมี มันจะมีความคลุ้มคลั่งเกิดด้วยมันจะมีความ แปลกประหลาดแล้วก็สื่อสารไม่รู้เรื่องตามมา ถ้าในเชิงพุทธเนี่ยก็จะเรียกคำว่า วิปลาสเกิดขึ้นได้เลยแต่เนี้ยเมื่อมันเป็นอะไรที่มันมี อะไรอะ มีอำนาจนะมีเครื่องไม้เครื่องมือมีอุปกรณ์มีอาวุธมีอะไรอยู่ในมือเนี่ยไอ้ความวิปลาสนั้นก็จะนำไปสู่ความสูญเสียที่มันใหญ่ขึ้น ทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นเรื่องของ กฎของเหตุและผลกฎของการกระทำนะครับ มันไม่ได้มาจากการกระทำชาตินี้ชาติเดียวนะครับมันมีอดีตที่ทับซ้อนกันอยู่ แล้วสิ่งต่างๆทั้งหลายเนี่ยมันกำลังเดินหน้าไปครับ ก็ฝากไว้นะครับว่า ในสถานการณ์ที่เราไม่ชอบใจอย่าใช้อารมณ์กับมันนะครับพยายามสงบใจให้ได้แล้วก็ ค่อยๆแก้ไปนะครับอย่าพึ่งอบายมุขเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล้าไม่ว่าจะเป็นการพนัน มันไม่ได้ช่วยในระยะยาวนะครับ มันให้ความสบายใจแต่ว่าในความสบายใจมันมีค่าตอบแทนที่เราต้องจ่ายแล้วมันจะจ่ายสูง ถ้ามันจ่ายในชาตินี้ไม่หมดมันจะติดตัวไปนะครับเป็นจิต ไร้สำนึก เราต้อง ไปใช้ในชาติภพต่อไป หัวข้อวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ